ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมและอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ที่ข่วงเมืองน่าน อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน ตำรวจภูธรจังหวัดน่าน ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยมีนายชัยณรงค์ วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วย พลตำรวจตรีดเรศ กัญญา ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน พลตรี คณิศร อาสมะ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 38 และหัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธีปล่อยแถวในครั้งนี้ โดยในช่วงวันที่ 29 ธันวาคม จนถึงวันที่ 1 มกราคม 2567 เป็นวันหยุดยาว ช่วงเทศกาลปีใหม่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ได้กำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรม มาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ และมาตรการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรแก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว จึงได้กำหนดให้มีการระดมสรรพกำลัง ภาคีเครือข่าย จัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 ขึ้น ทั้งนี้เพื่อป้องกันปราบปรามอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย และดูแลอำนวยความสะดวกด้านการจราจร ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 แก้ไขปัญหาการจราจร ยาเสพติด ผู้มีอิทธิพล และผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการปล่อยเงินกู้นอกระบบ รวมทั้งการติดตามการทวงหนี้โดยการข่มขู่หรือทำร้ายร่างกาย และติดตามพฤติการบุคคลพ้นโทษหรือปล่อยตัวชั่วคราวในคดีเกี่ยวกับทรัพย์ เพศ และยาเสพติด ป้องกันและปราบปรามการแข่งรถในทางป้องกันและแก้ไขปัญหาเหตุทะเลาะวิวาท และกวดขันผู้จับกุมผู้เล่นดอกไม้เพลิง พลุ ประทัด และปล่อยโคมลอย ในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเดือดร้อน รำคาญ หรือในลักษณะที่น่าจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน หรือรบกวนการจราจรทางอากาศ และห้ามยิงปืนเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่ค่ะ ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกันวลี สุวรรณ รายงาน